กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมจะพาไปส่องเกี่ยวกับ โพสต์ของคุณนุ่นสุทธิดานะครับผมตอนนี้ก็กำลังเป็น กระแสนะฮะ แรงเลยนะครับ โดยนะฮะคุณนุ่นสุทธิดานะครับผมได้โพสต์ลง Twitter นะครับ เกี่ยวกับ คุณ นิกกี้นะครับผม โดยคุณนุ่นนะฮะได้โพสต์ว่า มีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอดมีแต่ความหวังดีส่วนเรื่องความรักนั้นแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลยแยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจนเรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้นกับนุ่นก็ได้รับรู้มาว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ตกลงกันไว้ ทำให้มีปัญหากันนะฮะขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง เดี๋ยวเราจะไปดูความคิดเห็นเกี่ยวกับ โพสต์นี้บ้างละกันนะครับผมว่าชาวเน็ตเขาได้พูดว่ายังไงบ้างนะครับ กระแสตอนนี้โจมตีทางเขาหนักนะเลยร้อนตัวออกมาปกป้องตัวเองด้วยการขายความลับแลกกับการพ้นผิด แต่เอ๊ะแล้วปัญหาที่ว่าพอกลับบ้านไม่ตรงเวลาเนี่ยใครเล่าให้ฟังถ้าไม่ใช่นิกกี้ระบายให้กันฟังทุกเรื่องเลยหรือไงควรขอโทษดีๆไหมที่ภาพรวมตัวเองดูแย่เพราะคอนเทนต์แบบนี้นะฮะ ไปดูกันอีกความคิดเห็นต่อไปละกันนะครับผม แต่เอ๊ะมีปัญหากันอยู่สองคนทำไมคนนอกถึงรู้ละเอียดจากเรื่องของคนสองคนลามไปคนที่สาม สี่ ห้าเฉย นะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม คอนเทนต์คนคิดเนี่ยโคตรจะหลุดคิดได้ยังไงคอนเทนต์แบบนี้อย่าหาทำเลยจะดีกว่าในคอนเทนต์มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ไอ้เรื่องกลับไม่ตรงเวลาเนี่ยเขารู้กันแต่แรกอยู่แล้วแต่ไอ้ที่ว่าบอกกลับเวลานี้แต่กลับไม่ตรงเวลา แต่กระแสพวกหน้าโง่ที่ลากมาเรื่องของคุณนุ่นงงมากว่าเกี่ยวอะไรกันเขางอนอะไรกันนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม อ้าวแล้วเขาจะปกป้องตัวเองไม่ได้เลยเหรอกระแสมันโจมตีไปที่เขาปัญหาของคนอื่นแต่มาเดือดร้อนเขาแล้วเรื่องกลับบ้านไม่ตรงเวลาเนี่ยคนอื่นก็พูดแล้วนะไม่ใช่แค่นุ่นไม่ได้เป็นแฟนคลับนุ่นนะแต่เป็นผู้หญิงด้วยกันนะฮะ ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม เวลาคุณทะเลาะกับแฟนคุณไม่เล่าให้เพื่อนหรือคนที่สนิทฟังเลยเหรอ มันก็ปกติที่พอเราไม่สบายใจก็คุยหรือปรึกษาเพื่อนพี่น้องที่เราสนิทมันแปลกตรงไหนเนี่ยนะฮะ อ่าแล้วก็ยังมีคนมาตอบกับอ่าข้อความนี้นะครับ โดยตอบกลับว่านะฮะเล่าให้เพื่อนฟังไม่เท่าไหร่แต่เพื่อนเอาไปเมาส์ให้ป้าข้างบ้านคนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก่อนที่เราพร้อมจะบอกให้คนทั้งโลกรู้เนี่ยแสดงว่าเพื่อนคนนี้มารยาทก็ไม่มีแล้วนะขอเปิดเผยความลับเพื่อนก่อนที่จะพูดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ความเห็นต่อไปนะฮะ ใจเย็นใจเย็นก็พวกโซเชียลเล่นเข้าไปด่าเข้าไปล่าแม่มดขนาดนั้นมันก็ไม่แปลกที่จะเอาข้อมูลที่ตัวเองได้มาออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองไม่มีใครรู้ว่าความจริงเป็นยังไงไล่เที่ยวไปตัดสินชาวบ้านทั้งที่เรื่องเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยเอะอะไม่ชอบเอาไว้ก่อนแบบนี้ก็ไม่น่าไปยุ่งด้วยพวกชาวบ้านเวลหนึ่ง อ่านะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ หัวข้อเรื่องในวันนี้นะครับผมนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ